เฮ้ยยายหอย เจ้าคือว่าเจ้าไปจ้างหมอลำขึ้นมาลำแท้
จ้างแล้วตกลงแล้วมัดจำได้อย่างดีพุ่นละ ตึกใจค่อยยังที่เราคอยติดตามมาโดนแล้วหมอลำคณะนี้นั่น
ตี้
พ่อเล่นพ่อเบิงพ่อฟังราคากับว่าแพงอีกเท่า
มานั่นมาแท้
คนนี้มาเขาก็สิมานี่ละเนาะ
เออขอยก็จะ
จังสิ ใจห่อนใช่ว่าเป็นวัยรุ่นจังเม็ด
เอ้ยข่อยก็อยากเบิ่งเนาะ
กันคือลูกไส้หลาเขากับใคร ก็ยังว่าข่อยว่าโอ้ยเท่า
เออ
มื้อนี้แขกคนก็อุ่นหนาฟ้าข้างเติบเนาะ
หลายเติบอยู่
ก็ไข่แน่พี่น้องโฮมพี่น้องทอนใช่หรอมาโฮมบุญโฮมทานเขาก็จะมันอบอุ่นใจ
เข้าเจ้าก็อยากเบิ่งหมอลำมวนนั่นตัว
เขาเจ้าอยากเบิ่งหมอลำแต่ว่าข่อยบ่อยากให้คนมาวุ่นวายเท่าไรข่อยฟังแม่มันสามคนนี่ล่ะ
อือ ฮะ ฟังแต่ครอบครัวเฮานี่
ข่อยปิดหัวบ้านไว้เลยนี่เลยเบิ่งอยู่ทุนทางอยู่ทางนอกคุณ
แม่
ขันมาแล้วก็วุ่นวายผู้นั้นขอนั้นผู้นี้ขอนี่มันเลยจะบ่ได้ฟังหมอลำดีท่านดอก
เออแม่นความเจ้า
เฮาจ้างมาแต่เฮาก็เบิ่งแต่เฮาผัวเมียลูกเต้านี่เดียว
แม่คณะหยังแม่
ฮะ
คณะหยังครับ
อันหงฟ้ามหาราชพุ่นเหลียวบ่เอาของ
ป๊าดหงฟ้ามหาราช
ขี่ๆแล้วหมอลำระดับพุ่นเหลียวแม่มัก
ก็โตมาท่านเกิดคุณ
ได้ยินแต่ชื่อ
มันแพงแน่กับพ่อจ้างมันหมอลำตัวดีๆแต่ดังๆทั้งนั้น
แต่บ่เคยฟัง
ตี
แต่ก่อนเนี่ยโอ้ย ลำไม่ให้ก็ได้ให้ลำไม่หัวก็ได้หัว
โอ้รุ่นนางเอกดาวข้างฟ้าตัวนั้นรุ่นนั้น
เก่งหลายพุ่นเหลียวหมอลำทุ่มนี่
ถาเบิ่งตัว
แกจังว่า
ฮอด
ข่อยกับบ่ทันเห็นรูปร่างหน้าตาหมอลำพอปานใดดอกวะ
ที่
ปานใดสิมาฮอดล่ะแม่
ที่
สวยแล้วเด้นี่
เฮียนเจ้าภาพจังไดมาอ้อมหัวไว้ดีคักแต่
ฝ้าวไปเมียฝ้าวไป
บ่ให้ไทบ้านไทเมี่ยงเพิ่นเบิ่งน้ำแน่ตี
เอา
ไว้
แม่นหมอลำ
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล
เอา
มาแล้วจ้า
้ว
นี่ตีแม่หมอลำ
ไปทางพุ่น
ทางไหน
หวัด
โอ
ยัง
ดีเจ้าภาพ้
หมอลำ
ย
ก่อน
หมอลำยังกันทำมาหาบกระดอนค้อนกระเดียวมา
ทั้งพี่
พี่บอก
พระปัญหาของห่างเท
โอ้ยกระจ้าง400นึงเราบ่มีเงินเหมาโลดแต่ย่างลัดธงมาลำเอา
หาบและทงมาทีแล้วนี่
จ้า
จะเร็ว
เจ้าเอ้ย
หมอลำหวัดดีจ้า
จ้า เว้ยกับผู้งามอยู่ตัวล่ะ
เออ
เขาหอย
ก็งามอยู่นั่นล่ะแต่ว่าการมาเนี่ยตีสิขี่รถบ้านรถเมล์มากับบ่ได้
มาบ่ถึก
แต่งตัว
หาบลัดธงมาวันนี้แหม่
แต่งตัวมาตาบ้านคนนี้นี่
แต่งตัวมาตาบ้าน
เอองามบ่
จ้า
จะมาเหลี่ยมหยาบหยาบเป็นจะฝ่าพาเถอะ
หมาเฮาน้ำกัดสุดจนซอยเบิดยังวะ
โอ้ย มาเขาเป็นเส้นเป็นสาย
เออ
โอ
อัน้
ยฉลาดน้อยล่ะ
ลูกหลานอันทีมงานขวัญใจเพชรแมวโพ่งเด้นี่
โอ้ย
แน่
คือว่าทงกับสิทงหงฟ้ามหาราชมาให้เบิง
ฮะ
โทษไปนั่นเร็ว
แม่มึงไปจ้างหมอลำผิด
จ้างหงฟ้ามหาราช
จ้างคณะหนึ่งได้คณะหนึ่ง
หงฟ้ามหาราช
เออ
โอ้มันเป็นจังซี่ หงฟ้ามหาราชนั่น น้ำหนองหุ่นมาบ่ได้
ว่าเป็นหยังเท่าใดก็บ่ซีเรียสดอกว่าจะมาแล้วก็แล้ว
เออก็เลยได้ซุ่มหมอลำยาโสมาลำซุ่มน้ำบ่ท่วมสันดอกขวัญใจเพชรแมวโพง
เอา ไม่หยังไง
อันซุ่มอื่นขึ้นนั่นมาหอดในนักดนตรีใส่รถจอดใส่ล่ะ
จังว่าเพิ่นมา
มาสองคนเนี่ย
ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะซ้ำนี่กระมวลบัดสันดี
ฮะ ซ้ำนี่
ซ้ำนี่คือที่เป็นคณะ
มาหากินจอดแท้
ความสามารถหลายความสามารถหลายเรียน
ความสามารถ
โอ้
ดนตรีก็ได้
หลาย
โอ้ย
ล่ำซิ่งล่ำยาว
เออ
สิได้ล่ำบ่ล่ะหมอลำเลย
ว่าแม่นเป็นวัณโรคที่นั่นคือไอคักแน่แท้
ว่าเป็นโควิดบ่ได้
เมื่อนี้นะมันนั่งเอกเป็นใคร
อ๋อมันล่ำบ่ได้เศร้า
ยังมันบ่ค่อยหาว
จังสี่ใส่ล่ะ
ไว้ จ้า
มึงอย่ามาไออยู่รอนี่เมียไอบ้านไอเร็วๆจะง่วมาได้บ่
โอ้ย
เว้ยได้มาแล้วเนาะ
อย่าว่าเถอะ
อันขอกินเขาแน่จ้าสิได้เฝ้า
ย่านเนาะแม่
เนี่ย
ล่ำ
เอา
นี่มาเปียงเขาอีกบ่บานเจ้า
เขาก็หิวหิวเขาแม่เอ้ย
เอาเส้นสัญญามาจังไดสันน่ะ
จ้างมาล่ำว่าได้จ้างมากินเขา
เอออดว่า
บุ๋ย
เขาเอาปัดตัวกัน
เช่นสัญญาคือว่ากินข้าวด้วยก็คือบ่ว่า
คือบ่ว่านั่น
โอ้ย
ล่ำเวลาเท่านั้นเท่านี้
ความผิดเฮาติกะสัน
มันเป็นมารยาทกันหมอล่ำมาเยี่ยมมายามมา เอิ้นว่ามาทำบุญเจ้าทำบุญแจกใจผู้ใดมาหาเฮียนเจ้ากะเลี้ยงแต่ต้องมันเป็นมารยาทแหม
คอยกะเลี้ยงไทยแขกเชิญมา
อืม
เออเสิร์ชมาอยู่
อยู่คอยกะเชิญมากินข้าวรับประทานอาหารร่วมเจ้าภาพเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดเพื่อเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าร่วมให้หมอลำ
มา ร่วมกับหมอลำด้วยล่ะ
อือ
บัดนี้แม่
อันล่ำเดียวสิซื้อลูกชิ้นกินดอกสนา
เออกันจังสั้นล่ะผู้ใดมากกะได
ค่ายแตงไปค่าย
เนี่ย ค่าหยังอีกเท่าหอย
ที่มันค่ายมันเคยอีหยังอีกอยู่ค่ายอ้อนั่นบอก
ค่ายอ้อหมอลำนี่แหม่บุ๋ย
อ้าวบ่ได้แต่งไว้เนาะ
แต่ถ้าคอยไปทกไปทาไปล่ำอยู่หน้าก็ไปเห็นถามมาค่ายอ้อก็ล่ำก็ค่ำก็เขามาอันนี้มาถามมาค่ายอ้อหมอลำสองคนหนึ่ง
เอออดว่า
มันเป็นการละลึกหาครูบาอาจารย์กษัตริย์ล่ำสีมวนตีน้อมือนี่
บ่ติ
มวนคือเก่าอยู่กับฝีมือเจากของ
มันบ่ได้เตรียมไว้ดอกเดือกเดือนจังขึ้น
โอ้ย จังสันบ่แม่
ค่ายก็บ่ได้เขาก็บ่ได้กิน
เออ บ่ได้จังซี่เราแม่ค้าเขาก็ปิดร้านแล้วไปซื้อให้ว่าใส่บ่ได้ดอก
เอาจังสี่ซะจัดให้จักน้อยนะสันกับสันเสียงสิบ่ออกเอาน้อยๆ
เออ
นี่บ่ละเท่าเหลือจักน้อยบ่ละเท่า
นึงดอก บ่ให้ยากดอก
เอ้ย บ่มีแล้วแต่เฮาจัดงานก็บ่
เบิ่งสิเว้าให้ฟังว่ามีหยังแน่น้อยๆนี่
มีหยัง
อืม
อันบักคุ้ง10 สอบ
ค่ายอ้อบ่
ค่ายอ้อได้นี่
เฮ้ย
เอาว่า
จ้า
ข้าวสาร4 ถุงปุ๋ย
เออ มาหลายแท้
ปลาแดก6 ปีด
เฮ้ย
มักพริกสวนหนึ่ง
เออ
เราว่าเอาก็ได้เอาซ้ำนี่
แม่
กะแม่นมึงสิเอาไปแจกเขาแม่มึงจะบอกเอาหลวงเอาหลายเท
ไปขายบ่ได้เป็นแสนบ่พ่อ
คือเว้าคักแต่แย่
บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวไปตลาดนัดติ๋วเอาหลายครับแท้
คอยเป็นแม่ค่ะ
ถ้ากูก็บ่มีปานนั้น
เออ
คันกูร่ำกูรวยปานนั้นกูก็สิขายบักพริกขายบักหุ้งขายเข่ากับพ่อเร็วจ้างหมอลำฮัดสแตกยังจ้าง400กับบุญหลายไปอย่างเดียวมันก็ดอกกระเดียด
เอา
อดว่า
เท
เป็น
เนี่ย
สิร่ำอยู่
แม่ค้า
บางๆก็
บ่ร่ำ
ตำบักหุ่งบ่พ่อ
คอยกันขายแต่บักฮวงเนาะ
อันขอโทษขอข้าหมอลำครับ
เออ
อันเบิดขึ้นมีสุดเดียวนี่บ่ครับ
เอานี่เด็ดถุงปุ๋ยหยังสันผู้เจ้าว่า
มาเปลี่ยนอยู่จ้า
น้อยขอว่าถุงของห้างเนาะ ขันมีสุดเดียวว่าต้องรับหรอกครับผมว่าผม เนาะ
กระสอบหมอลำ
แม่นอยู่พ่อ
เอาคือสิเป็นส่งยากแต่เจ้าภาพไฟใช่
จ้างตั้ง400 พุ่นเนาะ
เอ้ยต่างกัน 400 มา
เบิ่งผลงานเขาก็แน่เอากระสันเจ้าภาพขึ้นเปิดการเปิดงานหรือ
เอาได้เวลาแล้วบ่
ได้เวลาตัวเนาะ
ได้เวลาจะได้4 ทุ่มเนาะ
ที่
ถ้าถามหมอลำอยู่ดีเส้งเนาะ
เสียงเก่ามานำพร้อมเรียบร้อย
ใบ
เสียงพร้อม
เดี๋ยวเปิดไม้ให้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวหมอลำแต่งตัวกันไปลูกมา
เอ้ย ใบสัญญาผ่านมาล่ำ3 ทุ่มเดี๋ยวนี้มัน5 ทุ่มพอแห้งแล้ว
โอ้ยโอ้ยขอโทษ
โอ้
กะสิได้มาล่ำ
ด้วยจ้าเด้อ
ยผู้โบไฟไว้
ต้องตัว
ตายซะก่อน
เอ้ย
สองคน400นี่บ่พอ
เอ้ยก็สิแม่นตัวแม่งไปจ้างเนาะจักไปจ้างจังไดคันสิ
มันคุ้ม มันคุ้มบ่ล่ะแบบนี้
เฮ้ยให้พ่อไปจ้างแต่หมอลำดีกว่านี้
เปิดงานเลยเลยจ้าว่าต้องสนใจเลยจ้าที่เฮ็ดของไป
เออ เอาแม่มึงสิเปิดงานบ่บาด
ผมมือให้แม่นะพ่อ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอยู่ทางนอกหัวนอกห้าวถนนหนทาง
เออ
มื้อนี้เจ้าภาพต้องกราบขอประทานอภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ กะย้อนว่าสถานที่เฮาปลูกตะกกไม้กกไหลสวยๆงามๆซื้อมาแพงๆกกหวานกกยา ยังอีก
โอ้ย
อย่าไปพ้นเท้าอย่าไปอีกเท้า
กะย่านกันขู่ย่านคนมาเหยียบมายำมาขี่มาเหี่ยว
ยับไปนาแม่
เออ
ใจก็เลยล้อมหัวน้ำมาจับไว้ปิดประตูเอาไว้คันพี่น้องอยากฟังก็ฟังทางนอกก็ได้ฟังทางนอกบ่ได้ก็ไปฟังในเฮียนเด้อค่ะเด้อ
อีแม่คือของแต่พ่อ
เท้า
ฟังในเฮียนพี่เฮียนไผเฮียนมันได้ยินเมื่อทุกข่อยทุกความ
อย่ามาทั้งพี่เท้าอย่ามาทั้งพี่
เอิ้นเอาลูกเจ้าเนี่ยไปหยัง
เขามาในพี่อีหลาเขามาแต่งหน้าแต่ง
มาเลย
บ่
ตา
สิฟังตาข่อยซะดอก
ไปแกงทางในพุ่นมาแม่
ผู้ใดจังมาว่าแต่งตัวทั้งหน้าหัน คันพี่น้องฟังมือนี้ก็อยู่ในความสงบเด้อ อย่าข่าอย่าแจงกัน
เออ
จะหลบจะเลี้ยวกันปล่อยให้ผู้เฒ่าได้นั่งฟังรับอยู่ทางนอกดีๆ
เฒ่าหอย
พูดมาหา
บอกเพิ่นว่าเฮาเป็นเจ้าภาพนี่จะคนบอกไป
ไม่ไงหอยหลอดยอดสะดิ่งเป็นเจ้าภาพ
เออ เออ
ร่วมกับพ่อใหญ่มัง
เออเออกับลูกชายนำ
กับลูกชายลาข่อยมันว่าสิบวชปีหน้านี่แหละแต่ว่ามันแถผมไว้แล้วก็เลยจัดงานรัดวัดสันดอกว่า
เออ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  เออบอกเขาเจ้าไปเออ นั่นละ
เอา
ให้เขาเจ้าหูจัก
ก่อนพี่น้องสิได้ฟังลำ
ต้องละแม่
เออ
ในหน้าที่ฐานะหมอลำ
เออ
เจ้าภาพก็เป็นหมอลำก็สิได้ลำให้พี่ให้น้องได้ฟังได้ม่วนได้ชื่น
โอ้ย
จักหน่อยกันพ่อรอให้ผัวข่อยดีใจว่าเมียได้เมียหมอลำว่าจะดอก
โอ้เจ้าภาพก็เป็นหมอลำ
<laughs>
เออ โอ้มักไม่เติบยุดนี่เนาะ
จักไป กับม่วนแต่ละเนาะเป็นกันเอง
เออ
แต่ผัวกับเมียฟังลำกับลูก
เออ
ถ้าแขกกันแล้วแต่ที่ฟังนะ
เพิ่นมาอยู่เพิ่นเขาว่าอะไรเพิ่นอยู่นอกหัวเพิ่นอยู่นอก
เนาะเพราะเขาบ่ได้จ้างเฮาซอยเฮาแม่เฮาก็ฟังเฉียดแต่เฮานี่แล้ว เอาหานี่บักลาหมอแคนเป้าให้แม่ใหญ่เจ้าภาพเด็ดเปิดงานจากน้อยกันน่ะ
อย่าล่ำโดนตั้งแม่หาทุ่มละเด้
เออ อย่ารับโดดนะเท้า
แล้วละมาบัดนี้ก้าวถึงศีรษะไทยผู้เป็นแม่ได้แลเลี้ยว
อีแม่คือล่ำมวนแต่พ่อ
เมื่อขบวนสาวงามได้ก่อกวนเอ้ยยวนยวน
หำ
เลี้ยวเบื้องเท้าเตเม
ครับพ่อ
ใส่แนวแก่เนี่ยคือว่าแนวมาแก่วะ
บ่มีหัวบ่มียิ้มที่สนใจ
เอาแนวแก่มาให้พ่อ
โอ้ยแนวแก่บนบ้านเฮาไปเอาแนวมาแก่
แม่แต่น้อย ผู้สาวมาลอยกะบ่แลบ่จริงโอ้ยหลิงเยี่ยมทอเม็ดงา ว่าแม่เท่าเมื่อยละเปียลอยเสียขาเบิ่งหูตาลำชิงบ่ต่างหลังยังคือบ้าน
มวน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 
สุดยอดอีแม่
ละซุ้มผู้สาวเขาลำฟ้อนพองซ่อนไก่เขามาใส่ พองเขาแก่เสือน้อย
เอาอีพ่อ
โอ
พอง้เขาไข่นอผูกผ้าไว้ตาซ้ายกะบ่เลี้ยว
ยนี่ เข่งโซไว้ทาหามเชือก จักน้อยหามเชือกก็ออกมา
แม่น
ลาเขียวเอ้ยเจ้าผู้เขียวใบว่าแม่นี่เหมือนปัญญาแล้วเด้อเจ้าอย่าเฉย
ตาลูกได้บัดนี้
แข้งโซแข้งโซทาจักน้อยหามเชือกก็ออกมา
อยู่ ใหญ่สมควรสิมีคู่เห็นผู้สาวมาเว้าเกี่ยวเอ้ยให้เลี้ยวหน้
เหม็นอีพ่อเหม็น
นี่เอาไว้ดีจักน้อยแพงอีก
า เบิ่งแน่เปียงเตเม เอ้ยเด้ เอ้ย ละนา
น้องวันแต่เนี่ย
สอยสอย
เอามีซอยพร้อม
ไก่แก่ไปรีไข่อยู่ก่อเตย ผู้ใดบ่ร้องกะเทยผู้นั้นเสียศาสตร์เกิด อันอยากล่องก็รอขันหัวขันห้าวเด้อค่ะเด้ออย่าเอามาล่องหลังบ้านไม่ใช่หอยท้อ
เอาเท้าเท้าเท้า 5 ทุ่มแล้วมาลำขึ้นลำเลย 5 ทุ่มแล้วเปิดได้เริ่มงามยามดี
เอาฮะนี่ บาทนี่สิฮอดเวลาพี่น้องในมวลในชื่นกับคณะทีมงานหมอลองหมอลำคณะเพจแมวโพงเพิ่นสิมาลองหมอลำมวนๆให้พี่น้องฟังอยู่ในความสงบเด้อค่ะเด้อเอาขึ้นมานี่หมอลำ
เอาเปิดงาน
เอา
เอา อีแม่ หมอลำคือบ่คืน
ฟัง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 กันไหม
หมอลำ หมอลำ แต่แม่นสูสิมานอนเอาเลยคือสูสิมานอนฟังลำนี่
โอ้ยหมอลำ
ว่าแม่นเล่าหลับบ่แม่
ผู้จ้างสูมาลำเด้อ
นอนหลับ
หลับเลย
บ่แม่นจ้างมาฟัง
นอนกลนอยู่คอกคอกอยู่
โอ้ย
ป้าโอ้
วะ ไม่หยังก็แม่
บ่ว่าแม่ว่าลูกมาช่วยแห้งเถอะชุบงานหลายแท้
โอ้โทษจ้าโทษจ้า
3 เดือนมีงานทีหนึ่งก็ทำไงคือแท้
โอ้ยก็เปิดงานโดนให้เนาะจนหมอลำหลับป๋า
โอ้ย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 
เอา
เอาลงไปสแมักันแสหมอลำลำคือหมอลำเอาโลดงานเจ้าของมาจ้างผู้อื่นเฮ็ดหยัง
มาไล่ ห่านกูเด้อปลูกอย่ามาไล่กูหนีเด้อ
ลงมาเถ่าลงมาเถ่าลงมา
นอนได้ตื่น
ค่อยแม่ค่อย
โอ้ย
หนึ่งเอาโลด
เอาจังสี่ซา
เออ
เนี่ย
ล่ำโศกเศร้ามวนมวนล่ำเป็นเรื่องโตก่อนให้แม่ฟังสักก่อนเด้อถ้าแม่บ่ท่านอยากนอน
โอ้
จ้าเอาก่อนสิพ่อกับล่ำเลืองโศกเศร้าเข้าน้ำตา
ย
เลียงที่คุณยายขอไว้ในสัญญาเบิ่ง
อัน มีแค้นมานำบ่ล่ะ
นี่
ตี
อีแม่อย่าไปกวนเขามาเร็วๆ
โอ้ย ได้รับบ่บัว
เบิ่งสเตจโซ่วงจากน้องนั่งหางเครื่อง
มันมีกองบ่ล่ะ
เบิ่งที่ละอีพ่อ
มีสุแนวเบิ่งผลงานเขาซะก่อน
ตีตี
เออ เบิ้งสเตจโซวงจากน้องนั่งหางเครื่องสิมาชายสะโพกโยกสะดือพ่อแม่พี่น้องเบิ้งในค่ำคืนนี้ มีอีกแต่ผู้งามๆขาสวยๆ
คอยลืม อันจุดบางภูในเด้อถ้าเปิดงานแล้วให้ปุดเลือกผู้ให้แน่
โอ้ย
ว้าย
บ่แม่นเขานอนหลับหรอบ่ซุ่มจูบรังผู้นั่น
รับก็จังมืออื่นอยู่ดีไม่แห้งจะจูบ
เป็นน้ำ เจ้า
เออจัง
ก็ได้ดอก
ภาพนี่ล่ะ
จูดเออมื้อเช้าจังจูดก็ได้หรอกนั่งหันละเท่า
จับเราไว้แน่แย่เราขึ้นมาดูหลาย
ไกลๆอีพ่อคุณแม่
เออฮะ
อะบ่เบาหลายใหญ่ห้างพี่น้องบ้านเมี่ยงให้พ่อกับน้องนั่งหางเครื่องลูกหลานคณะเพชรแมวโพ่งสิมอบความสุขความมวลความซื่อในพ่อแม่พี่น้องเอาจวดจาดอาจารย์นักดนตรี
หางเคียงหางเคียง
แต่ซื้อคณะเป็นตาย่านเนาะพ่อ
ไปล่ะไปเต้นให้พันบ้างลูก
เพชรแมวโพง กูได้เสืองามๆพอ
ไปจับมือไปจับมือ จับมือจับมือ
เดี๋ยวคอยไปจับมือก่อน
เออ
นะแม่ โอ้เอามาเต้นดี
โอ้เต้นดีหยับหยับจับมือลูกจับมือ
เต้นดีเลยพ่อ ผู้สาวครับจับมือนะครับโอ้ยสุดยอด
เออ โอ้
สุดยอด
มานั่งมานั่งมานั่งหามานั่งก่อน
เต้นดีให้พ่อ
พูด
อุ้ยอุ้ย
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ เอามาจ้างมารับมวนแต่ว่า
เบิ่งไปเบิ่ง
ถือใจถือใจ
มวนยังไงเขาเต้นจะเป็นเบาไปโพด
โอ้ยข่อยก็บ่จักเนาะ
เออ
เออ
พ่อ
มาเฮ็ดดีไหมอีนี่
เบิ่ งไปเบิ่งไม่เฮ็ดนาคือลิงโกสุมแต่พ่อ
สงสัยมันจะเป็นนางเอก
นี่บ่
เออสงสัยนางเอก
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยพุ่น
โอ้ย
อุ้ย
เจ้ามากว่าเถา
พ่อไปขอจับมืออีกก่อน สาวครับจับมืออีกเนี่ย
สั่งล่ำสั่งล่ำเถาสั่งล่ำสั่งล่ำพอแล้ว
วู้
พอแล้ว
ว่าผู้งามแต่นี่วู้ อย่ามึงเข้าไปเด้อออกมาก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
สั่งล่ำไปแม่นะเนี่ยเถาหายเถาหาย ไปสั่งล่ำ
โชว์ก่อนเนาะแม่
สั่งล่ำ
โชว์ก่อน
อันมาที่เต้นสอดแจ้งคุณบ่
เออ
อันเดาเงี้ยเดาเงี้ยนั่นกูบ่ได้จ้างกูมาเต้นนั่นกูจ้างกูมาลำ เข้าไปเดี๋ยวนี้บ่ทำกูฟังมือขี้เอาทำเด้อ
เออขอไปเหี่ยวกันเด้อ
เมียเพิ่นไล่นาง เพิ่นไล่นาง
ปวดเหี่ยว
ไปขอเถาไปขอไปขอขอขอรับรับรับ
อันไหนก็จ้า
ลำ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 
โอ้จ้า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 
เออ บ่ได้จ้างมาเต้น
โอ้ยขันสิมาเต้นเงี้ยเต้นเงี้ยอยู่นี่ไผที่เสียเวลาจ้างมันปานนี้กูเต้น
จ้าจ้า เจ้าภาพมา
อดว่า
อยู่คือไก่ตัว
ใจห้อนคักแท้
เออ
เอ้า
เต้นมาสั่นมาเป็นกบติดเบ็ด
ฟังล่ำบัดนี้จากลูกหลานชาวคณะขวัญใจเพชรแมวพง
พูดมากหลายมากหลายที่เท้าเขาล่ำแล้วเขาล่ำแล้ว
แล้วมาบัดนี้ขวัญใจเพชรแมวพง ความไก่ตัวสมมุตินามให้คนหนูคอยฟังดูอย่าใจมอง ที่เป็นร้องหรือเป็นต้อยเป่าไข่หัวแบงกระเป๋า แห่งบัดหาเสี
เถือ
ย
ใจแม่โอ้ยสาถูกเป็นจะได้บุญเถอะเนาะเอ
เริ่มยกห้นึ่งกำลังออกสตาร์ทวิ่งลูกสูบแลนว่าท่านหัน
ย
เอ้ย
ยังตำหลังว่าท่านแซงไอ้แข็งเข่า
เมาเสียเฮ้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 ย เฮ้ยว่าต้องล่ำว่าต้องล่ำ
มันอย่างอีกป่ะนี่
เต้ยอย่างเดียวแม่เต้ยเต้ยเต้ยอย่างเดียว
เอาเต้ยตามใจเจ้าภาพ
ว่าต้องล่ำเต้ยอย่างเดียวเลย
เต้ยบ่แม่
ว่าต้องล่ำเลยขึ้นนี่
โอ้ยบ้านได้นอนอยู่
เต้ย มามามา นี่ล่ะจังแมน
โอ้ยท่านผู้ฟังเบิดแต่ลำทั้งสันอันยาวเจ้าทั้งหลองลำหลองนั้นยังบ่เลวไอ้กัน แม่นจนหน้าพอจะเลี้ยวเป็นหน้า
โอ้ยเตยหยังวะนี่
แต่จ้าเจ้าจุกเด่นแล้วพระจันทร์วันเพ็ญใส่จองแกง
เศร้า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  บ่เอาเตยโซ่วงโซ่วงเต้นเต้น
เอา โซ่มองอีกแล้ว
เต้น
เอาเบิ้งสเตจโซ่วงจากนอกนางหางเครื่องเฮาสะก่อนบาดนี่
สเตจโซ่วง แก้วแก้วจับมือนะครับผู้สาว
จ้าจ้า
งามหลาย สุดยอด
มันสิมาเต้นแง่เต้นแง่นักก็รอกระเดียดแท้
อีแม่ข่อยอยากมึงเขาเต้น
อะ ก็จะกูจ้างหมอลำจ้างหมอลำ ว่าจ้างมาเต้น
แม่
เต้นพักเต้นแน่แท้ที่เต้นทอดแก้งบ่ จ้างมาเสียเงินเสียคำซื้อแม่
หยังบาดนี่
ให้ลำ
สิมาเต้นหน้าเต้นหลังอยู่นี่บอก คอยยังอยากว่าคอยอยากฟังลำอยากฟังลำอยากฟังลำเข้าใจบ่มาปึกแท้
เอาลำตามใจเพิ่น
เฮ้ยหมอลำหยัง
อีเมียก็ได้เนาะ
ล่าสุดหนทางนางบุญหน่อยบ่หวังคอยที่ใด พี่
คุณไปนั่งเฝ้า
ตาแดงเอ้ยเจ้าผู้ขี่พาทีหนีบ่ลาป่าอีน้องให้จมน้ำอยู่ผู้เดียว
ไปมีพอไป
มื่นตาบ่ละเงิน
โอ้โห
เอาลำโศกโศกไป
โอ้ยพอข่อยบ่อยากฟังลำ
และเจ้าผู้เขียวใบข้าว
มันบ่ม่วนไปทางอื่น
ว่าที่มาขันเอาแต่
เอาเศร้า
ไปฟังอยู่นี่แม่
นี่มาโศกมาแสงยังแม่มึงตายติ ลำเพื่อนนะ
จ้าให้เขาถูกตะกอนเจ้าฟังข่อยบ่เดี๋ยวนี้เท่า
โอ้ ย
ที่ไผที่มันเนี่ยเป็นหยังเจ้าขนาดมันที่เฉียวได้เฉียวนี้ข่อยได้ละเป็นผู้เจ้าเงินจากแล้วให้เจ้าเฉียวเหรอ
โอ้ย คอยมามากโศกคอยมามากโศกคอยมามากโศกคอยมา
หัวนี่มันก็จักบาทซะแล้ว บ่มากกะช่างเจ้าอันโชคลูกหลานโชค
โอ้ย โอ้ย
โอ้ดอกเขียวใบข้าว
อีพ่อบ่อยากฟังลำ
ว่าสิมา ขันเอาตายน้ำนอง บ่ได้
ลูกหลาน มันถืออกถือใจแม่ใหญ่หลายแท้
ละ
มึงเราไปยืนไห้อยู่หั่นนั่นพ่อ
หวานหลายลูก
เสียง
เอาเราออกมาแน่เดี๋ยวนี้
ยับออกไอ้
ทำใจไว้รุ่นเลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เห็นใจผู้ชายหวานแต่ลม
บ่ได้ ที่ว่าโศกหาพ่อหาแม่บอกแม่มึงตายติ เต้ยอย่างเดียวเต้ยอย่างเดียวเต้ยเต้ยเต้ย เต้ย
โอ้ยพี่หมอลำจังหมอลำทั้งสันละพันลงมานะเจ้าทั้งลองลำลองนี้ท่านยังบ่แล้วการเตยแม่นจนมาจังวะเลี้ยวเห็นหน้าพระจ่าให้ตาละพระเจ้าลูกเป็นละพระเจ้าละวันเพ็ญแม่นสิมาจองแจ้งแยกแล้วเปิดว่า
บอกเขา พอเศร้าเศร้าเศร้าบอเต้ย โซ่โซ่เต้นเต้นเต้นโซ่
เอาเบิ่งการเต้นโซ่จากนอกนางหางเครื่อง
โซ่เต้นโซ่แบบม้วนม้วน นะม้วนม้วน
มวนมวนมวนอ่ะ
ผู้สาวจับมืออีกนะครับ สุดยอด
แก้วแก้วแก้ว เยี่ยม อันมึงสิเต้นสอดแกล้งกูอีลิงกัง ฮะ มึงสิเต้นอยู่นี่ผู้เดียวเดี๋ยวบ่มันกุ้มอยู่บ่เงินค่าจ้างหมอลำ ไอ้อีโศกนั้นมาลำมันให้กูฟังไปเลี้ยงไปเล่ามึงกันน่ะ เฮ็ดดาสดชื่นกูนั่นได้บ่ กูจะห้องจะให้แท้
ละไอ้นางมองมโนเจ้า
จังที่ได้ไหม
แบบว่าอยากฟัง
พี่ป่าแดงป่าเจ้า
บ่ต้องเต้ยบ่ต้องเต้ยโอ้ต้องมักโศกเต้ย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 โอ้ย
จิตใจเอา จะให้เอ็นงอกก็หรือจะให้เอ็นงอกก็หรือกะโลกก็หรือว่าคุณมีเมียจะให้เอ็นสีขอเคลียร์อยู่กับ
มวนแล้ว
ว่า
คุณทำไมเนาะ
โจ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 
อาเบิ่งเต้นโซ่
โจอย่างเดียว
เออ
ว่าเอาโจ
เอา
โจโจ
เอาโจ้วงโจ้วง
จับมือนะครับจับมือจับมืออีก โจโจโดนโดน เอา อีเมียอีกแล้วไหมอีบอ
อันมันคือเว้ากันบ่รู้เรื่องเท่าไรด้วยนี่ มันรออยู่เลยแย่หายแม่มันก็ดอกเดียเท่ จ้างมาลับบ่ได้เต้นมาเต้นคักเต้นแน่ปะนี่ไม่ใช่เต้นซอดแจ้งบ่เบา ลำ
นี่นะ
ตั้งแต่กี้พี่สั่งว่ามั่งมั่ง
ไปพอไป
หวังความเป็นความตายบ่นายสางเอียงใด
โอ้ยโอ้ยเต้ยเต้ย เต้ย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 
เห็นบ่ทันมาไกล
โชว์โชว์ทำแม่
เจ้าอย่า
เต้
โชว์
โพดเทั้งปอทั้ง
ยเต้ย
โชว์
ลูกไหล
อีแม่ออกไป
ออกไป
โชว์
เต้ย
เป็นจังไหนกันแท้ก่อน เหรอ มึงจะเอาอย่างกับกู มึงจักหมอลำล่อดอบ่ดิ โอ้
โชว์
ใส่
ข่อยบ่ได้ว่าเด้
ไผหลายเรื่อง
บักอันนี้มันว่ากับพ่อมันข่อยบ่ได้ว่า
ไผเป็นหยัง
อีแม่
บักอันนี้ละ
เฮ้ย
บักผัวข่อยนี่ละ
ข่อยก็ว่าได้บ้านี่หรอ
ฟังกับฟังมีบ้านมีส่งเนี่ยหมอลำเสียจังไหนจังเดียถือใจเอา
ข่อยก็มักเป็นเลี้ยงเป็นเล่า
ก็มักเต้ยเนาะ
ข้อยก็มักโชว์เนาะ
บ่เคยมีเด้อกันสิมามักสามกษัตริย์จังสิหมอลำเรียนขึ้นเรียนลงหัวเขากูเปิกเบิด
เอา
พองหมื่นขั้นใด
เป็นศิลปินก็ต้องอดแน่ทำใจแน่สละว่ามัน
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเจ้าภาพเพียนี่ดูนี่
เจ้าภาพเสร็จพี่น้องทางใดสิกล้าเขามาได้ไปเล่นหัวกูปิดไว้แล้ว
แต่ยอมมันอ้อมหัวดีค่ะกระดอกกระเดียละเม เจ้าภาพกับเจ้าภาพบ่ทวน
อุ้ย
ใส่จักบาทซะบ่
ละ
หมอลำคือแต่ย่านแท้แม่
อัน มึงอย่าหนีจากกูเด้อเบิ่งกูเด้อ
อยู่ร่วมกันนี่ล่ะ
นางฟังดีๆนางดีๆ
เฮ้ มารังมา
โอ้ยเนาะ
บ่
นั่งนี่ก็ได้ดอก
มันโพดพ่อแล้ว อ้าววันนี้เป็นการอำลาผ้าจากล่ำรองล่ำล่า ให้อีพอศรัทธาไอเมียศรัทธาของเฮา อายุมันควรยืนตายมืออื่นมือฮื้อ จะแต่ผู้ได้เกิด
ไว้พรวันนี้
แต่ฉันเดียว
เออนี่ละพ่อแม่เอ๋ยอาบัดสันสุดสิ้นกันล่ำสิได้เตาล่ำทั้งยาวบัดสิมวนชวนเจ้าหำฮอนอาบัดสันสุดสิ้นกันล่ำสิได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป่าคู่สุคน นาฬิกาตี 5ถึงเวลาแจ้งสว่างท้องฟ้าจางไกลกระโจกเจกจนคนเท่าสิเต็บกระติบ
จังว่า สั่น
มันสมเงิน400ครับบ่พ่อ
มาเบิ่งแม่เนี่ยบักลาหามันตี
เอาให้เอาให้
ไปขอยบ่มีเงิน
เอาให้
อันนี้เอาอยู่นี่อันนี้
อือ
มาสองคนปกติตีผู้เดียวเตียมา
ตีกันเอาสู
เอาให้
นี่ก็เลยผู้เดียว
คือได้แต่ผู้เดียวแท้
เอาให้เอาให้
กูฝากไปให้มึงได้มันบ่มันเจ้าเฮาเจ้าผู้เดียวหมด
นั่น
ที่มาฝากพวกนั้นผู้ดีความขอล่ำก็ขอตะน้ำคอย
แม่นตัว คือบ่ถามกัน
อย่าเว้าอย่าเว้า
ขอลาทาน
โอ้ย
ท่านผู้ฟัง
ไปไว้แถวบ้านนี้
ท่านผู้ฟัง
วิ
นอ
ให้ใจขาดตัดที่เช่นกูทำตา นี่โดนไหล เบิ่งเอากันใช่ไหม
แม่มันแค้นเงินบ่พ่อ แม่มันแค้นบ่แม่
หมอลำเป็นหยัง
โอ้ยละนะ
โอ้ย โอ้มันหอนเสียง ป้าดถูกว่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่